ยัง
ยังเลย
เอฟ ซี ขึ้นมาแล้วเกือบบนสุดนะแต่ว่าไม่บนอะ
เออเกือบสุดแล้วเกือบสุดแล้ว
บนเหลืออีกนู่น
บนบนสุดก็เก่งนะ พุ่มใหญ่เลย เพราะนี่มันพันธุ์อะไรก็ไม่รู้หลงมาอยู่
ใบเหมือนกันเนาะ
ฮะ
ยิ่งข้างบนยิ่งลมเยอะแม่
อ่าลมเย็นชื่นใจ
ฮะ
ตายลมเย็นเลยเรา
ก็ ลมแต่คือเขาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ
อ่า
แต่เวลาหน้าลมอ่ะไม่มีนะ
เหรอ
อ่าลมลงอ่ะ ทางข้างล่างเขาใบร่วงกันของเราไม่ร่วง ของเราไม่
ลมเบาไง
อ่ะลมเบา
เราดูต้นนี้ดีกว่าเหมือนมีเป็นฝักดาบอะไรมานี่
เออดูดอกไง
เราเดินขึ้นมาเห็นชัดเลย
เนี่ยมีดอกอยู่ด้วยดูดอกเลยนะมันดอกมันดอกเอง
ดอกทั้งปีเลยนะต้นเนี้ย
อืม อะไรบ้าพลังเหรอ
หมดหมดเนาะ
อ่ะดอกมาสองปีละ
แต่มันไม่เป็นลูกเหรอแม่
เป็นค่ะ
เป็นลูกด้วย
ชุดที่แล้วได้สามลูก
อ๋อรอบนี้จะได้เยอะขึ้นไหม
ก็เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเต็มต้นเลย
มีได้ดอกเนี่ย
เขามาก่อนเพื่อนเลย
นะ อ่ะ
ไม่หือไม่อือนำเพื่อนแล้ว
ดอกยาวนี่
สงสัยจะต้องเอามาทำเป็นต้นต้นพันธุ์เนาะ
ต้นพันธุ์เออแล้วก็ใบอ่อนมาเต็มก็ยังออกดอกเฉยอยู่
ใช่ ทั้งอ่อนทั้งอะไรของเขา
เขาบอกงี้เขาว่าถ้าทุเรียน ใบสะสมอาหารไม่เต็มใบยังอ่อนเนี่ยมันไม่ออกดอกดอกออกไม่ดีเขาบอกงั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็มาดูเอา
อันละอันเนี้ยของเขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
ของเขาก็ออกแต่พื้นแต่พื้น
ฮะ
อาหารเพียงพอไงก็ออกหมดแล้วทุเรียนอ่ะมันอย่าไป อย่า
อ่ะต้นที่ค้ำไว้ที่นั่นน่ะ
ไปคิดอะไรมาก
ก็เหมือนจะไก่ตายนะแต่พอนี่เขาก็ฟื้นมา
ครับ อันนี้ชุดบนเราเห็นว่ามีหางปลามาอีกแล้วแม่
ฮะ
ฝักดาบมาแล้วนะ
ฮะ
แล้วก็เห็นมีเพี้ยแอบมากินของแม่แล้วนะ
ฮะ
นี่ นี่เพี้ยลอยนะแม่นะ
ใช่
เอาไงจัดการไงมันดี
เนี่ยร้อยแล้วเนี่ย
หรือเก็บไปแล้วนะ
เก็บ
ไม่รู้แม่ฉีดยังลูก
ฉีดยัง
อ่าพ่นยามาได้สามวันวันนี้ล่ะ
อ๋อน่าจะพ่นไม่ทันอ่ะโดนมันสอยไปแล้ว
ใช่มันมาก่อน
ไม่ทัน
เนี่ยมันสอยไปแล้วนะ เอฟซี
อ่ะ
นี่ล่องรอยเขานะ
ช่วงบนเนี่ยเขาจะใกล้ตรงนี้เขาจะใกล้ป่ายาง
โดนดูดน้ำเลี้ยงก็ย่นเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วก็ปีกแข็งก็ลอยไปอยู่เนี่ย แหว่งนะ
เยอะเยอะมากปีแข็ง
ตัวแทงเลยมันแทงเลย ตัวแทง
ปีกแข็งเยอะปีกแข็งเยอะ กิน แต่สภาพใบเดิมเขียวเข้มบับเลยตอนนี้
อ่ะ
ใบดี
ชุดนี้ก็พอแล้วมั้งเอาอ่ะพอแล้วนะ ไม่เอาอีก <laughs> อย่าให้มันออก
ก็ก็ได้ฉีดแล้วไงเราเราเราจะฉีดแล้วไงเราเราไม่นั่นแล้วฟังไปดูต้นไปไปดูต้นอื่นไป ว่ามันของเขาเหมือนกันไหมเนี่ยไปดู
ดูดิ ข้างในยิ่งเขียวเข้มไหม
ลองไปดูข้างในดูว่า
ข้างบนนี่ใบเหมือนกันเลยกับข้างล่าง
เหมือนกันหมดฮะคือ
เหมือนกันหมด
เรามองในแนวที่รวมเลยรวมคือเหมือนกันหมด
เขียวเงาด้วยนะเนี่ย โอ้เดินไปถึงไหนแล้วแม่สุดเนี้ย
สุดนู้นไปนู้น
เรียนรอบเลย
ฮะ
เรียนรอบเขา
ก็สามสิบห้าต้นน่ะนับจากไป
โอ้นี่
แล้วเราไปลงไหนอ่ะ
ไม่มีทางลงละ
ไปลงมุมนู้นน่ะ
โดนไกลลงไกลกว่า
ลงที่เดิมดีกว่ามั้ง
จากเดิมไกลกว่า
ค่ะ ลงที่เดิม ยังไปอีกไกลยังไม่นี่อันนี้ยังไม่ได้ครึ่ง
เหรอ อ๋อ
ค่ะ
นี่เขาจะรัดเหมือนกันละหมดเลยนะ
เหมือนกันหมด
กาเนี่ยเขาจะมีใบชุดแบบเนี้ย โอ้โหต้นนี้ใบเก่า เป็นพวงมณีเลย
เก็บ แม่ห่างเพี้ยไป
ใช่
ห่างเพี้ยเพี้ยจักรจันทร์นะเพี้ยฝอยจักรจันทร์ฝอยอ่ะ
มัน จักจันฝอย
เออไม่ห่างไป
เพราะมันมันกินมันกิน
สี่วัน พ่นล่ามาสี่วัน
เช้าสี่วัน
โอ
ใช่
้
อ๋อ
ช้าไปเนาะ
ช้าแค่สี่วัน
ช้าไปช้าไปมันมันกินแล้วไง
บางคนสองวันนี้โดนแล้วนะ
อ่ะ
ใช่
ใช่
เมื่อเราฉีดสิบวันปุ๊บ เอิญเข้ามาแล้ว
อืม
นี่เรายังไม่พ่นไงมันก็กินไปเรื่อยเรื่อยมันก็เลยทำ
เขาเร็วมากเลยพอดีคนงานป่วย
ใช่ ต้องถึงเวลาพ่นอ่ะต้องเน้นให้ทั่วๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยว
อ่ะ แต่ถ้าเป็นลูกเขยเขาจะพ่นของเขาละเอียด
ใบ ใช่อันนั้นเขาเข้าใจไงคือรู้เรื่อง
อืม ไอ้ตัวเล็กพ่นเร็ว
ก็ บอกบอก เอฟ ซี อย่างนี้เนาะรอบรอบจังหวะการพ่นใบอ่ะ ถ้าสมมติว่าเรา delay เนาะช้าไปหน่อยเนี่ย
ใช่ ใช่
อาจจะไม่ทันเพลี้ยกินนะ
เหมือนจังหวะว่าเรารู้ว่าสมมติว่าสิบวันครบจริงแต่ว่าฝนจะตกเราก็ถอยมา
เนี่ย เออ
ค่ะ
ถอยมา
ขยับได้
ใช่ถอยมาให้
เงียบ
ขยับมาก่อนดีเนี่ย
มันเร็วหน่อย
ค่ะ
ถ้าขยับช้านี่ไม่ทันมัน
ใช่ไหม
ชุดนี้จะไม่นานละพอ
ชุดนี้ไม่ทันคุณแม่คุณแม่บอกช้าไปสี่วัน
อืม
สี่วัน
ก็โดนตุยไปแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
<laughs> ตอนนี้โดนตุยเรียบร้อย เอฟ ซี
หลายต้นค่ะ
หลายต้นเลยเหรอแม่
ไม่เลย
ด้านบนเนี่ยค่ะข้างบน
อ๋อคือเราฉีดไม่ถึงไงไม่ทันนะกว่าจะไล่มาหรือเปล่า
มาเราฉีดลง
อ๋อเราฉีดลงเหรอ
ฉีดลงตอนนี้ว่าเราฉีดรอบช้าไป
ว่า อืมเรา
อ๋อ
ต้องรอบเร็วรอบเร็วรอบช้าไป
ช้าไป
เดี๋ยวขยับรอบนะ
ช้าไปค่ะ
ใช่
แม่ต้องขยับขึ้นมา
ต้องขยับใหม่ ค่ะ
เรา
พอ
ไปชมหน่อยไปอีกหน่อยได้ชมเขาหน่อยเดี๋ยวก็หาของเขามาชมไปทั่วสวน
เราจะลงเขาเลยพี่
ไม่ลงเข้าไปแล้วหันกลับมาอย่างเงี้ย
เอาไป
อยากดูอีนี่ไอ้ตั้งสี่ห้าตอนนี้มันเขาสวยจริงไหมว่าอยากรู้อ่ะ
ไป กล้องมาดูสิ
เขาโชว์ของเขาของเขา
<laughs>
ไหนๆก็จะสุดแปลงแล้วเอา
ไหนๆก็มาแล้วเราอยากจะดูว่าของเขาสวยจริงไหม
อ้าว ต้องดูดิต้องดูผลงานของปุ๋ยของยาของเขาดีจริง
ใช่
เออ
ไหม <laughs>
ยาเราเก๊ปะเนาะ
ค่ะใช่
เปล่า
เดี๋ยวเขาหาว่าก็หาว่าโอ้ยสงสัยหวานแค่สี่ห้าต้นอันนี้เราต้องเดินดูทั้งสวนละ <laughs>
เออ ดูที่ซันโฮเก๊ไหม
อ่าต้องดูทั้งแปลง
สวยหมด
มันก็เหมือนต้นเดียวกันแหละแม่มองไปมองมา
ก็ถามก็ถามเอฟซีถามว่า
<laughs> สวยหมดสวยหมดรับรองได้เลย
คุณขายต้นเดียวแล้วคุณขายหลายต้น
ใช่ แค่
เดี๋ยว แม่บอกว่าล็อกเนี้ยล็อกที่เราเดิมเนี่ยสามสิบห้าต้นใช่ไหม
ใช่
ใช่
แท็กแถวสามสิบห้าต้น
ใช่ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งนะคะ
ยังไม่ครึ่งอีกเหรอ
ได้ครึ่งอยู่ตรงนู้นอ่ารอบเขา
ต้องจะรอบเขาไง เราคงไม่ต้องไปรอบเขามั้ง
เดี๋ยวนะอีกสักอีกสักหน่อยเอามา
<laughs> ทำไปทำมาตั้งแต่จะรอบเขา
โอ้มองไปเห็นบ้านแม่เล็กนิดเดียวนะ
ค่ะ มองหาเห็นเขาพระบาท
เขาอะไรแม่
ฝั่งนู้นเห็นเขาพระบาทค่ะ อันนี้อันนี้ความสูงของมันพอไหม ความสูงพอไหมหรือว่า
พอครับพอครับ
พอพอหัวสูงอยู่
พอเนาะ
กำลังสวยแล้วกำลังสวย
อ่ะไม่ว่าถ้าสูงเกินจะตัดออก
นี่คือจุดผสม
ค่ะ
ใช่สมยา
จุดผสมยา
โอ้มันสวยเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
มองไปยังก็ต้นเดียวกันเนี่ย
<laughs>
ไม่มีอะไรแตกต่างเลย
ค่ะเราต้องมองลงไปนี่เนาะ
นี่
ว่าเออมัน
สวย สวยเหมือนกันหมดอะ ถามคุณแม่ว่า ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยมันมีต้นที่ไม่หือไม่อือเลยไหม
ไม่ไม่มี
มันหืออือหมดเลยเหรอ
ใช่ ใบทุกต้น
อ๋อ
เอ่อต้นนี้โดนฟ้าผ่าก็เหมือนกับจะตายละ ฟ้าเขาลง
งูรัดอ่อนเต็มไปหมด
ใช่รัดอ่อนเต็ม
<laughs> แม่ก็ฉีดด้วยเหรอ
ค่ะทั้งฉีดทั้งหวานให้เขาฟื้นให้เขาอยู่แบบนี้แหละ
โอ้ อ๋อเหรอ
<laughs>
ฟ้าผ่าก็ไม่เว้น
มัน มันเหมือนมันมันเหมือนกับมันจะพร้อมกันหมดนะ ที่แรกมันจะมีเหมือนกับว่าอะไรนะ
ของแม่น่ะประมาณร้อยต้นนี้สี่สี่ห้าร้อยอะสี่ห้าร้อย
ใหญ่มีเล็กมี แปลงนี้ห้าร้อยสามสิบ
มันจะมีประมาณที่ประมาณสักร้อยต้นในหมั่งที่ว่ายังใบ ยังเพไม่ดี ปีละมันทั้งร้อยต้นได้
มันเป็นมีค่าเฉลี่ยอยู่
ใช่ ตรงนั้นไม่ฉีดไปเลยลงไปเลยไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ฉีดหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เหมา
เนี่ยเราเรามองไปเรามองไปทางนี้เราก็รู้แล้วนะว่ามัน
ใช่ผมมองแล้วมันมี
มันโดยรวมๆแล้วมัน
มันเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ว่าต่อยอต่อยอดไงที่มันต่อกิ่งที่ไม่สมบูรณ์มาทีหลังไง
ค่ะ ค่ะ
มาทีหลังเข้าไงมันก็เลยตามกลายเป็นต่อยอดทีหลังเขา
อืม
ขณะที่มาก่อนเนี่ยนะอย่างก็บินนะตอนนี้ไหมมันมัน
มอง
อืม
มันเกินไปแล้วเราเราก็
ตัวนี้เต็มคาราเบลแล้ว
ใช่มันมันเขียวเกินแล้วไง มันต้องเอาถึงขนาดนั้น
เอากล้องเนี่ยต้นนี้ชัดๆเลย ต้นนี้คือมาอีกสองรุ่น
ใช่มาทีเดียวพรึดพลาดเลยเลย
ทั้งกำลังกลาง
อืม
จะเขียวเข้มแล้วก็แทงแทงออกมาอีก
แทงออกมาอีก สับดาบด้วยแทงด้วย
โอ้
ไม่จะเอากี่อย่าง
นับไม่ถูกว่าไม่น่าถามคุณแม่ไม่รู้ใบใบ
ไม่รู้ใบใบไหนไง
ใบไหนเป็นใบไหน
ต้นนี้มาแทงมาต้นนี้แทงมาเขาบอกมันจะนับยังไงเนี่ย
<laughs> มันออกไม่
เออมันเป็นแบบนี้แล้วเราไม่รู้ว่ามันใบไหนเป็นใบไหน
บางที มือใหม่อ่ะเขาเขานับยากว่า
อ่า
รอบใบแบบไหนรอบใบคือแทงปุ๊บทุกต้นหนึ่งร้อยต้นคือเหมือนกันหมด
ค่ะ อ่
อืม
ไอ้ทิ้งปุ๊บหนึ่งร้อยต้นเหมือนกัน
า
อ่าเป็นสอง
หมดมันคือรอบใบ
อ่
อืม
เออคือทำตัวหน้าสมมติว่าเราทำสารถ้าทำเร็วทำสามรอบใบอ่ะมันได้เปรียบตรงที่ว่าใบเยอะ
า อืม
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
บางคนก็สองรอบใบแต่ใบเดียวไม่ไหว
ค่ะ
รัดอ่อนแน่ๆมัน
อืม
อ๋อ
ส่งผลต่อลูก
ค่ะ
อืม
อย่างนี้ยังได้อยู่สบายสบาย
อย่างนี้ใบแม่เหลือๆ
ใช่ถ้ามากไปกลัวแม่โดนลมกลัวกิ่งจะหักแค่นี้ถือโอเค
ใช่
นี่มันไม่สุดนะ เอฟ ซี
ยังยัง
ยังค่ะ
แต่ว่าเรา
ยังไม่ได้ครึ่ง
เราอีกอีกต้นหนึ่ง
ได้ได้ได้
ใบใหญ่ไปไหนอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใหญ่ไปไหน <laughs>
โอ้โห
ต้องไปมาปุ๊บ
ไม่สุดอีกเหรอ
ยังพอดีโค้งพอดีตรงนี้แหละ
มันโค้งทีอ่ะ
มันไม่โค้งสักทีแม่
อยากจะดูโค้งตรงไหนมันโค้งที
<laughs>
สุดแล้วก็ลงนู่นน่ะเหรอ
ใช่ลงนู่น
ค่ะ
ไกล
เออเอาแค่นี้แหละแม่
ก็เหมือนกันแหละเหมือนกันทุกต้นเลยคือให้เราถ่ายไปเขาก็ดูว่ามันถ่ายต้นแรกต้นเดิมนี่แหละไม่เปลี่ยนต้นเลย
<laughs> อ่า
ถ้า เอฟ ซี อยากจะดูก็มาเดินเอง
ดูดิ
อ่า
เพราะเดินไม่ไหว
เดินไม่ไหว
เดี๋ยวเมื่อยดิฉันเดี๋ยวฉันเมื่อยขาเลย
มันยี่สิบกว่าชั้นใช่ไหม
<laughs> ค่ะยี่สิบชั้นยี่สิบ
ทั้งแปลงมันห้าร้อยสามสิบต้นอ่ะคิดดูว่ากันเรา
ค่ะห้าร้อยสามสิบต้น
เราเดินโอ้โห แล้วมันเหมือนกันหมดอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
ก็มองลงไปอย่างนี้ก็ดูก็รู้ละค่ะทุกชั้น
มันเหมือนกันหมด นะ ฉะนั้นเดี๋ยวใครที่ ยังไม่เคยใช้เนาะ
ใช่ครับ
กลุ่มสินค้าของเราเนี่ยก็ดูแปลงคุณแม่เนี่ยก็ไม่เคย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช้เหมือนกัน
ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้
แต่ก่อนใบเรามาแซวนูพวงมณี
ใช่ฮะใบเล็ก
ค่ะใช่ใบเล็ก
ใบเล็กๆเดียว
ใบเล็กแล้วก็ใบกรอบใบ
อ๋อ
ใบแบบออกเหลืองๆใบจะเหลืองจะจะนี่เนาะ
อ๋อ อืม
เออมาเจอพอใส่แล้วก็เออชื่นใจ
แล้วก็ระยะเวลาแค่สองเดือน
ๆมัน
สองเดือน
กว่าๆเอง
สองเดือนฝ่า
ใช้
นะแม่
สองเดือนฝ่า
ใส่สองรอบเนาะ
ใช่สองเดือนฝ่าประมาณสองเดือนฝ่า
อ่า สองรอบ
ชุดบงชุดใบมาจนไม่รู้ใบไหนเป็นใบไหนตอนนี้
ใช่ฮะว่าคนมือใหม่เขาบอกมันมันยังสี่ห้ารอบใบแล้วเขาว่า
อ่า
ถามคุณแม่หน่อยค่ะว่าถ้ามีคนมาบอกว่าสินค้าเราไม่ดีคุณแม่เชื่อไหมคะ
ไม่เชื่อค่ะ อ้าว
<laughs>
เราลองของเราแล้วเนาะ
อ่
เออ
เออ
า
แล้วจู่ๆมาจะบอกให้เรามาเปลี่ยนตัวอื่นเราไม่
บอกว่าไม่ดีไม่ได้แม่เนาะ
อ่า
ของเราถ้าไม่ดีคือไม่รัด
ใช่
อ่า
ถ้ามันไม่ดีมันไม่รัดถึงขนาดนี้ใช้เวลาแค่
ใช่ถึงขนาดนี้เราก็ ไม่กี่ไม่กี่เดือน
แค่หว่านปุ๋ยสิงห์ใหญ่ไปแค่สองรอบ
อืม
สองรอบก็แค่สี่สิบกระสอบ
รอบประตัน
รอบละยี่สิบสองก็ไม่หมด
ร้อยยี่สิบสองใช่ร้อย
อื
อ่าแบ่งมาใส่มะเขือ
ยี่สิบสอง
ม
ด้วย
อ๋อมีมะเขือ
อ่า ใช่
แล้วตัวเล็กด้วยไง
แล้วเนี่ยต้นใหญ่ขนาดเนี้ยก็หว่านแค่กิโลเดียวต่อหนึ่งต้น
อืม
อ่ากิโลหนึ่งต่อหนึ่งต้น
แล้วถามแม่จริงว่า หวานเช้าเย็นแตกใบจริงเหรอแม่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เกินอาทิตย์อะอาทิตย์รู้สึกอะอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ก็ก็ดูที่ว่าแล้วถามว่ากี่รอบใบก็เริ่มทั้งใบ
แตกไม่หยุดเอาเอฟซีมาเราปิดตรงนี้ดีกว่านี่แม่
ใบ แตกไม่หยุดเนี่ย
มาอีกแล้วแม่
อ่า แตกไม่หยุดแบบนี้แล้วจะให้เราตอบว่าอาใบไหน
เอาไงเนี่ย ใบไหน
ฮะแล้วถามว่าเอาใบไหนก็ไม่รู้ใบไหน
ใช่แค่ คนผม
นี่อันนี้อันนี้คือน่าจะใบเดิมเขานี่อยู่แค่นี้
ไปเดิมแล้วไปเดิม
อ่า
เนี่ยใบเดิมเล็กๆนี่อันนี้ชุดใหม่ออกมา
อ่า
ใช่
อ่า
แล้วหูใหม่อีกแล้วหูใหม่อีกแล้ว
อ่า
เอาไงเนี่ย
คือกิ่งเนี้ยมีแค่สองรอบ
มีสองรอบ
รอบรอบนี้รอบหนึ่งรอบนี้รอบหนึ่ง
อืมแล้วนี่รอบรอบรอบนี้มาเนี่ยแทงแทงเนี่ย
ใช่ ใช่คือรอบสองไงอันนี้มาทีหลังเขาไงอันอื่นเขามาสองรอบแล้วแต่อันนี้มาแค่รอบสองไง
อ่า
อ๋อ
อันเนี้ยเหมือนจะช้า
ใช่แล้วแต่ว่าอันไหนสมบูรณ์ฝ่าสมบูรณ์ฝ่ามันจะไปไม่ตามรอบไง
แต่แต่แต่ใบเขาจะเขียวขึ้นมานะ
ใช่
แต่ใบเดิมเงาเลยนะ
ใบ ฮะ
ใช่
เขียวเงาเลยนะ เอฟซี
ฮะ ใบใบเก่าใบ
เพราะมันไม่เหมือนกันทุกต้นไง
ฮะ
นี่เขาจะออกไม่เสมออันนี้กลางหมดแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วใบ
ชุดนี้ก็
ใบที่แรกอะเนาะกรอบเนาะพี่บรรจงเนาะ
ไปกรอบไป
เออ
ใบกรอบใบเล็กนี่ใบเก่าอะ
จับ อ่ะ
กล้องดูใบเก่าแม่เลยนะทั้งแถวเลยเนี่ย
จับ อ่ะใช่ใช่ใช่
นี่ทั้งแถวมาเลยเนี่ยใบเก่าคุณแม่ก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วใบกะ
เราเข้ามาว่าเอาพวงมณี
เป็นลายสนิมด้วยด้วยพร้อมไงพร้อมเลย
ฮะ มันมีทั้งใบจุดใบอะไรจุด
นี่ อย่างต้นนี้หนักหน่อยก็เพิ่งแตกแตกมาแม่เพี้ยเอาไปกินอีกอ่ะ
ฮะ ใช่
ความ
มัน
แบ่งเราต้องแบ่ง
สมบูรณ์แต่ละต้นไม่เหมือนกันไงครับ
ต้องแบ่งปันเพียเล็กน้อย
แต่ละต้น
ใช่แบ่งปัน <laughs> เดี๋ยว
แต่ละต้นมันต่างกันก็เลย
ไม่
ก็เดี๋ยวหลังจากคุณแม่ทำสารเนาะ
ใช่
เราคอยมาติดตามให้ เอฟ ซี ดูว่าทุเรียนเอาลูกปีแรกทำสารปีแรก
ใช่ฮะ ใช่
ระยะเวลาในในแต่ละช่วงเป็นอะไรยังไงมีสภาพเป็นยังไงนะครับมาติดตามแปลงคุณแม่ตุ้ยกันใหม่นะครับ เอฟ ซี บ๊ายบาย
ไปครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ